ว้าว นี่ อู้ นี่นี่นี่ค่ะใกล้ๆ จะส่งใกล้ๆนี่
เหนื่อยสิ สบายมา มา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  ไม่ได้ที่บ้าน
เห็นปะ แม่ผึ้งเจอเห็ดแล้วจ้าเห็ดออกแล้วนะคะนี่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 เพื่อนเพื่อนนี่มาดูมาดูนี่นี่นี่ นี่ เห็ดอะไรเห็ดเห็ดอะไรนี่ นี่ด้วยนี่ อุ้ยเห็ดทานใช่ไหมนี่ ใช่ เห็ดทาน นี่ ดูสิมีอีกไหม โอ้นี่ โอ้ดุนเน่าจนหน้า อุ้ยแปลว่าเขางอกนะแต่เราเดินไม่ถูกที่เองนี่นี่นี่
อืม
นี่ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเก็บจ้ะ นี่เว้ย
อืม
นี่เห็ดทานเด้อนี่
ดูดิมันเน่า
นี่ ดำดำนี่
อันนี้เน่า
เน่าแล้ว นี่ด้วยนี่นี่ พัด เห็ดทานนะคะนี่ดำดำก็จะเป็นออก สีดำดำแบบนี้จ้ะมีด้วยมีอีกนะ นี่ไง นี่นี่นี่ลูกน้อยนี่ โอ้นี่ เดี๋ยวหาอีกก่อน นี่ เพื่อนเพื่อน นี่ เจอแล้วค่ะนี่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  นี่ โอ้ โอ้ย โอ้ยยังต่ำ เห็ดจมูก เออเห็ดจมูก อะไรนะ จมูกควาย เจอแล้วจ้าดอกแรกของปีนี้โอ้ดะ อ่ะ โอ้อย่างสวยงามเลยนี่ ได้หลายดอกเลยนะนี่เพื่อนๆนี่เห็ดถ่านนะคะนี่เห็ดถ่านเขาจะเป็นสีดำๆแบบนี้นี่ เป็นจุดแบบนี้นะคะเห็ดถ่านจ้า มันตกตรงนี้ ถึงแล้ว นี่ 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 ว้าว นี่ อู้ นี่นี่นี่ถ่ายใกล้ๆคุณส่งใกล้ๆนี่ อ๋อนี่
มีจกเล็กๆ
โอ้โห นี่เด้อนี่ นี่ซื่อๆ บาด หาอีกก่อน อีกบ่ หาอีกก่อน เห็ดน้ำหมักจ้ะ
แดงแป๊ดแดงแป๊ดเลย
อุ้ยสองดอก เห็ด อย่าไปซุบ โอ้
นี่เพิ่งเจออะไรครับ
เห็ดจ้าเห็ด เห็ดน้ำหมากโอ้ยตายแล้ว ดอก สวยเลย หมากนะคะ เห็ดน้ำหมากเขาจะออกง่ายกว่าเพื่อน ออกเร็วกว่าเพื่อน ได้พออิ่มแล้ววันนี้ ครั้งแรกจ้า เก็บเห็ด ดอก นี่เป็นเห็ดน้ำหมาก ว้าว เห็ดน้ำหมาก อุ้ยมีตั้งสามดอก น้อยแล้วก็ดอกน้อย นี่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 เพื่อนเพื่อนนี่ นี่เมื่อกี้ ได้เยอะนะ <laughs> วันนี้ วันนี้ได้เห็ดเยอะเลยค่ะ
โธ่
นี่เด้
ติโถ
เห็ดดอกครั้งแรกของปีนี้จ้าปีหกเจ็ดนะคะป่าเขากระโดง
แป๊บ
นี่แต่ข้างล่างอ่ะจะมีพวกเห็ดถ่านแล้วก็เห็ดเห็ดอะไรนะจมูกวัวนะสีเหลืองๆอ่ะ อันเนี้ยข้างบนจะเป็นเห็ดน้ำหมากนะคะเมื่อบ้านกัน บ๊ายบายค่ะไป วัวหลุดไหลอ่ะ